แน็กชาลี เก๋ไก๋สไลเดอร์ เคลียร์สถานะชัดเจน สมัครลงข่าวฟรีที่เว็บไซต์ prvariety.net ข่าวประชาสัมพันธ์ออนไลน์ ลงข่าวประชาสัมพันธ์ง่ายๆ ได้ด้วยตัวคุณเอง ก่อนไปรับชมรับฟังกันนะคะ ขอกำลังใจคนละ1ไลค์และคนละ1 Subscribe แล้วไปฟังกันได้เลยค่ะ
สำหรับผมก็คือไม่ได้โสดนะครับผม สภาพผมอะครับ <laughs> ผมก็พูดตามจริงนะครับผม
บอกเลยนะคะว่างานนี้เนี่ยอกหักกันเป็นแถวค่ะ ไม่ว่าจะแม่จีนแม่ไทยติ่งทั้งหลายแหล่นะคะ อกหักแน่นอนเพราะแน็กชาลีประกาศชัดเจนไม่โสดแล้วค่ะ หลังจากถูกยกเป็นคู่จิ้นนักแสดงสุดติสต์นะคะสำหรับแน็กชาลี กับยูทูบเบอร์ชื่อดังอย่างเก๋ไก๋สไลเดอร์ ที่ถูกเหล่าแฟนๆนะคะเชียร์ให้เป็นคู่จริงกันสักที และก่อนหน้านี้ฝ่ายชายก็ออกมายอมรับว่าสนิทสนมกันแต่ยังไม่เรียกว่าแฟนค่ะ ล่าสุดนะคะก็ดูเหมือนว่าแน็กชาลีนะคะจะชัดเจนมากๆจนติ่งเนี่ยอกหักกันเป็นแถวค่ะ และล่าสุดนะคะก็บอกเลยว่าชัดเจนเวอร์เมื่อแน็กนะคะไลฟ์สดผ่าน TikTok ค่ะ และช่วงหนึ่งนะคะได้ประกาศกับแฟนๆว่าตัวเองไม่โสดแล้วนะ พร้อมกับตอบคำถามข้อสงสัยที่ถูกถามว่าทำไมไม่โสดแต่ไม่ลงรูปคู่กับเก๋ไก๋ค่ะ เหตุผลจริงที่ไม่ลงรูปคู่เนี่ย เพราะผมไม่ใช่คนหวานๆและไม่ใช่คนหวือหวา ส่วนคำว่าสถานะสำหรับผมเนี่ยเกินคำพวกนี้ไปแล้ว ผมไม่ลงอะไรมุ้งมิ้งบ่อย ผมเป็นคนจริงจังกับชีวิต ผมเนี่ยอายุ 30 แล้วนะ ส่วนรูปคู่เนี่ยจะลงหลายครั้งแล้ว แต่เก๋เนี่ยก็บอกว่าเขาไม่สวย มีรูปคู่กันไว้เนี่ยประมาณ 4,000 กว่ารูปแล้วมั้ง แต่ไม่ได้ลงเนี่ยเพราะว่าไม่ได้ผ่าน QC จากที่พูดจบนะคะแน็กเนี่ยก็ตามสไตล์ติดของเขานะคะ ก็หัวเราะแล้วก็ไลฟ์สดต่อ แล้วแฟนๆในไลฟ์นะคะ ก็ยังถามอีกว่าทำไมถึงแบบนู่นนี่กับน้องเก๋ไก๋ เจ้าตัวเนี่ยนะคะแน็กชาลีบอกว่าไม่เคยเจอใครดูดีขนาดนี้ แล้วก็ยิ้มสไตล์เขาเนาะก็บอกเลยว่าอกหักกันหมดจริงๆค่ะ ไม่ว่าจะพี่ไทยพี่จีนเนาะแต่หลายๆคนเนี่ยก็เชียร์กันไว้อยู่แล้วว่าอยากให้คู่นี้เนี่ยเป็นคู่จริง เพราะความน่ารักความติดของเขาทั้งคู่เนี่ยมีความที่เคมีตรงกันมากๆ น่ารักสุดๆค่ะสำหรับคู่นี้ ส่วนแฮชแท็กใหม่ที่เพิ่มขึ้นมานะคะ บอกเลยเป็นไวรัลสุดๆ ไปส่องกันได้เลยนะคะ กับแฮชแท็กนัทธิชาลีค่ะ ก็คือการเอาชื่อของเก๋ไก๋มารวมกับแน็กชาลี เป็นไงล่ะคะ ความฟินเนี่ยมาเต็มเลยค่ะ ยังไงแล้วก็คอยดูติดตามผลงานของเขาทั้งคู่กันด้วยนะคะ มีงานด้วยกันจะดีมากๆเลยอะสำหรับคู่นี้น่ารักมากค่ะ
เพราะการบริการคือหัวใจสำคัญของธุรกิจของคุณ เลือกหูฟังที่ใช่เพื่อใช้งาน Contact Center ต้อง VT Headset